โดนยึดบ้าน โดนยึดรถและเกือบถูกโกงเงินเดือนเพราะ ในชาติที่เกิดในตระกูลดี และก็เป็นคนรักสวยรักงามดังกล่าว มักจะทำบุญไม่สม่ำเสมอ และหากใครทำไม่ถูกใจ หรือขัดใจ ก็จะไม่ทำบุญ จึงทำให้วิบากกรรมที่เคยไปโกงเขาในชาติอื่นได้ช่องมาส่งผล เห็นไหมว่าเราเคยดำเนินชีวิตผิดพลาดกันมาทุกคนนั่นแหละมากหรือน้อย ในทุกชาติ ไม่ชอบให้ใครขัดใจ ถ้าใครขัดใจจะไม่ยอมทำบุญ แต่เวลาใครพูดให้ alert ปลื้มใจ หรือคนนั้นก็ไปง้อก็จะทุ่มเททำเต็มที่ จึงทำให้เงินเดือน เกือบถูกโกง ไม่ถูกโกงยังมีสมบัติก้อนสุดท้าย ไอ้ก้อนที่ไม่ทำเนี่ยพอเขาขัดใจเราไม่ยอมตามใจมาเราทำบุญตั้งเยอะนี่เป็นเจ้าภาพใหญ่อย่างงี้ไม่ตามใจก็ไม่ได้มาซื้อบริการนี่จ้ะ มาทำบุญต่างหาก เพราะฉะนั้นนี่ ก็เขาจัดให้ยังไงแล้วก็อยู่อย่างนั้นแต่เอาบุญเต็มที่ มันประเดี๋ยวประดาวไม่ใช่อยู่ทั้งปี แต่อยู่แค่ประเดี๋ยวประดาวแค่ไม่กี่ชั่วโมง แล้วทำบุญจริงๆกี่ชั่วโมงเศษๆกันนั้น เราก็ ทำใจสบายๆซะคือทำความเข้าใจแล้วจะได้ไม่ต้องอดทน หรือไม่ต้องท้อใจหรือน้อยใจหรือแค้นใจเคืองใจนะจ๊ะ เคืองใจมันก็เหมือนกับผงเข้าตาที่เคืองตานั่นแหละ มันลืมตาไม่ถนัด นี่เคืองใจเหมือนกัน หรือ ขัดใจไม่ใช่แปลว่าขัดให้ขาวนะ นี่เหมือนมีอะไรมาขัดกัน นี่ มันทำให้ลมลมหายใจมันขัดขัด เพราะไม่ตามใจ แต่เวลามีใครมาเชียร์ที่จะ alert สุดๆก็จะทุ่มทำ เพราะฉะนั้นผู้นำบุญกัลยาณมิตรเจ้าหน้าที่พึงศึกษาไว้ว่าเราต้องเปิดโอกาสให้คนทำบุญนี่นะจ๊ะ นี่ หรือจะแก้ไขก็ต้องทำบุญสม่ำเสมออย่าขึ้นขึ้นลงลงจะทำให้วิบากกรรมในชาติอื่น ถ้าหากทำบุญสม่ำเสมอ วิบากกรรมในชาติอื่นก็จะไม่ได้ช่อง และเมื่อบุญส่งผลลูกก็จะรวยรวยรวยอย่างสม่ำเสมอ กราฟสูงขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีตกลงมาเลย